เฮ้ยอันนี้คือ
คือถ้าดูถ้าดูทรงอ่ะผมจะซื้อ
มัน อ่า
R18 Classic
นะมันจะมา
ถ้าถ้าเดินทางนะ
อ่าฮะ
ผมว่าผมจะซื้อ R18 Classic
อ่า
เพราะว่า ผม ว่ากระเป๋า ว่าตัวชิลเนี่ยมันขึ้นมาช่วย
อืม
แต่ถ้าเกิดว่าแบบขี่กันใกล้ๆหรือว่าเดินทางแบบไม่หนักมาก เอาประมาณว่าความเร็วสักร้อยไม่เกินร้อยยี่นะ ผมว่าผมก็ขี่แค่ตัว First Edition ก็ได้ จะได้ไม่ต้องใส่อะไรให้มันพลุงพลัง
อ่า อ่าใช่ใช่
แต่ถ้าอยากเดินทางหนักจริงๆเลยนะ
อืม
ต้องไปเล่นพวกอะไรอะที่มีโม่งอะ Concentennial อะไรพวกนี้ต้องไปเล่นชุดใหญ่พวกนั้นเลย
อ่าตัวใหญ่ไปเลย อืม
ต้องขยับขึ้นไปเลยใช่ป่ะ
อืม
แต่ พอขี่ไกลๆแล้วชอบยังยืนยันว่าหนึ่งชอบเรื่อง balance
ตรงนี้ยอมรับ
balance ดีเข้าโค้งเนี่ยเอาแบบทักษะผมนี่เป็น level level beginner นะกับมอเตอร์ไซค์ ผมเข้าโค้งได้แบบ โจ๊กขี่ตามหลังโจ๊กบอก เกือบจะเช็ดลงไปกับพื้นอยู่แล้วอะ คือมันเทลงไปได้อีกลงไปได้อีก
เออลงได้อีกรถยังไปได้อีก
เออคือรถมันไปได้สมรรถนะของรถมันไปได้ อย่างที่สองที่ชอบก็คือว่า เสียงเครื่อง เหมือนอย่างตัว First Edition ที่บอก ซื้อ R18 อย่าไปคิดแต่งอะไรให้เลอะเทอะมันจะกลายเป็นรถแว้นไปแบบไม่มีรสนิยมอ่ะพูดจริงๆ
<laughs>
คือถ้าไม่มีในใจนะ
อ่า
เชื่อมั่นใน บี เอ็ม ที่เขาทำมาให้
อ่า
อย่าไปใส่อารมณ์ตัวเองมาก
อ่า
นะครับทะเลอร์ทะล่าเนี่ยมันออกแนวแบบว่า หลุดโลกไป
โลก
คนเขาจะงงว่าเหมือนของปลอม
เสียงท่อมันผู้ดีอยู่แล้วอ่ะจริงๆนะ
เออมันดีอยู่แล้วนะ
มันจะมีซุ้มเสียงของเขาเวลาตอนเราเอ่อลากรอบอ่ะมันจะมีเสียงแล้วก็จะมีช่วง เราผ่อนคันเร่งยาวๆเนี่ยมันจะมี backfire ปุ้ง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 อ่ะพอให้แบบว่าเออเสียงเป็นผู้ดี ไม่ได้แบบว่า
เดินทางเดินทางไกลๆอ่ะ cruise ไปเลยเกียร์สี่เกียร์ห้าเปิดคันเร่งเสียงมันบุ๊บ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 คือมันมาของมันเองอยู่แล้วนะเวลาผ่อนคันเร่งก็อย่างโจ๊กว่าเสียงเพราะๆอยู่แล้วแล้วก็
เออ
ทรงดูคลาสสิก
อือฮึ
ได้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยเรื่องไฟเรื่องช่วงล่างอะไรพวกนี้ทำให้มันขี่ง่ายแต่ก็ยังยังยังมีเหมือนเดิมก็คือว่า
ใช่ อ่า
คนอาจจะกลัวเพราะเห็นเครื่องมัน
ใหญ่
ออกมาข้างๆอย่างเงี้ยแต่ผมมาขี่อ่ะยังถามโจ๊กอยู่เลยโจ๊กบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องกลัวถ้าแฮนด์ไปได้
อ่า
คือรถไปได้ถูกไหม
ไปได้
เพราะว่าความกว้างเนี่ยมันเท่ากับแฮนด์อยู่แล้ว
ใช่ เพียงแต่ว่าบางทีเราอย่าไอชิดฟุตบาทเราอย่าไปชิดมากเพราะว่าท่อกับไอ้ตรงใต้ท้องมันแตะมันมันมันเตี้ย
เออ กับอีกอันหนึ่งคือเวลาขี่ไปปุ๊บดูหลุมซะหน่อย เพราะว่าคือด้วยน้ำหนักมันเยอะคือดูทรงมันดูเตี้ยแต่ด้วยน้ำหนักมันเยอะปุ๊บบางทีมันเกิดความเสียหายได้นะ สุด
หลายคนเนี่ยจะกลัวว่ารถมันทั้งใหญ่ทั้งยาวเวลาตอน ขี่ต่างจังหวัดไม่มีปัญหาในเมืองอ่ะถ้าเรารู้
เออ
balance รถอ่ะผมว่า
ได้
ชิลสบาย
อีกอย่างนึงก็คือว่ายังชมก็คือมีเกียร์ถอยหลัง
โอ้อันนี้ดี
แต่แต่สร้างความคุ้นเคยหน่อยนะกดปื๊ดมีหงายเงิบนะ เกียร์ถอยหลังเข้าก็เข้าให้สุดนะครับกดเสร็จปุ๊บเนี่ยค่อยๆแตะค่อยๆแตะ
อ่า
ลองลองลองทำลองใช้ดูก่อน
อ่าใช่
นะแล้วน่าจะถูกใจก็สรุป
อ่า
ซื้อครับถ้าชอบขี่ไม่มากก็ First Edition
อ่า
ถ้าชอบขี่แบบว่าเอ้ยคิดว่าเดินทางหน่อยๆเอาสบายด้วยก็เอาตัวคลาสสิกตัวนี้แต่ถ้าเกิดแบบว่าชอบใจอลังการ เดี๋ยวต้องรอ
ต้องรอ
ผมรออยู่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้
อันนี้คือ บอกท่านผู้ชมให้รอ
ให้ ใช่ บอกให้ผู้ชมให้รอแล้วบอกอืมด้วยว่ารอ
อ๋อรอรอรอ อ๋อโอเค
นะ รอเราต้องรอนะครับแล้วเดี๋ยวให้เขาจัดรถมาให้แล้วลองขี่มันเพราะว่ายังมีอีกสองเวอร์ชันคือเป็นที่อะไรนะถ้าผมจำไม่ผิดเป็น
รอ อ๋อ อืม
Badger นะครับเป็นตัวเหมือน
อ่าตัวตัวที่มีแต่โม่งอย่างเดียว
เออ แล้วก็มีตัว Concentennial ที่แบบตัวใหญ่
อันตัวใหญ่เนี่ยเขาจะมาฆ่าอัลต้า
โอ้
แล้วตัวเนี้ยจะมาฆ่าเฮอริเทจ
โอ้
โอ้โหเดี๋ยวเอาไม่ได้เลยเหรอ
อ่ะเอาเป็นว่าลองลองดูนะครับแล้วก็สุดท้ายก็ขอบคุณทาง
อ่า
BMW Motorrad นะครับรวมไปถึงทาง เอ็ม จี ซี Millennium Auto ลาดพร้าวด้วยนะครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามกันได้นะครับกับเรื่องราวต่างๆที่ผมนำเสนอไปทางช่องทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจของนายหนวดแดงแฟนเพจของ Drive and Line แล้วก็ช่อง YouTube นะครับขึ้นไว้ให้ดูอยู่ข้างล่างนี้เลือกเอาเลยว่าชอบแบบไหนนายหนวดแดงก็เป็นเรื่องราวทั่วๆไปนะครับถ้าเป็น Drive and Line ก็เจาะใจเอากันแบบนี้แหละสไตล์ของเราที่เราชอบกันส่วน YouTube นะครับของอาจารย์พัฒนเดชก็ ทุกรายการทุกอย่างรวบรวมไว้ให้นั้นนะครับเข้าไปชมย้อนหลังกันดูง่ายสบายๆและอย่าลืมเข้าไปคอมเมนต์เข้าไปบอกด้วยนะครับอยากเห็นรถอะไรอยากเห็นมอเตอร์ไซค์อะไรอยากให้ไปกินไปเที่ยวที่ไหนแนะนำกันมาหน่อยนะครับอย่าลืมยังคงต้องสวมใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆแล้วก็เว้นระยะห่างนะครับจะได้เที่ยวกันอย่างมีความสุขอยู่กันอย่างมีความสุขทุกอย่างจะได้ดำเนินต่อไปอย่างมีความสุขพร้อมๆกันวันนี้หน้าที่ของผมหมดแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ